สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นร้อนกันอีกครั้งนะครับ กับเรื่องที่ต้องบอกว่าสร้างความปั่นป่วนไปทั่วโลกเลยเร็วนี้ การประกาศขึ้นภาษีนำเข้าครั้งใหญ่ของสหรัฐ ที่เรียกกันติดปากว่าพ่อใหญ่เนี่ยแหละครับ
ใช่ค่ะ ถึงแม้จะมีประกาศชะลอออกมา 90 วัน แต่เหมือนแรงกระเพื่อมมันก็เกิดขึ้นไปแล้วนะคะ
ครับ วันนี้เราเลยจะมาลองสำรวจเนื้อหาจากเพจ TB-Talk กันหน่อย ว่าเขามองเบื้องหลังเรื่องนี้ยังไง ทั้งเหตุผลผลกระทบ โดยเฉพาะกับจีนกับอาเซียนบ้านเรา และก็แนวโน้มข้างหน้าด้วยครับ
ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะว่าทำไมแค่ประกาศออกมาแป๊บเดียว ตลาดถึงผันผวนได้ขนาดนั้น
นั่นสิครับ แล้วพอชะลอทุกอย่างก็ไม่ได้กลับไปเหมือนเดิมซะทีเดียว มันมีประเด็นเรื่องinsider trading อะไรที่น่าสงสัยด้วยนิดหน่อยนะครับ
อือฮึ
ทีนี้ทาง TB-Talk เขามองเหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจที่ดูเหมือนจะพลิกโลกครั้งนี้ยังไงบ้างครับทำไมถึงต้องใช้ยาแรงขนาดนี้
ค่ะ ตามมุมมองของ TB-Talk นะคะ การขึ้นภาษีครั้งนี้เนี่ยถูกมองว่าเป็นการกระทำที่อาจจะขาดความชอบธรรมไปหน่อย อย่างแรกเลยคือเหมือนไปสั่นคลอนระบบการค้าเสรีที่สหรัฐเองนั่นแหละค่ะ เป็นคนสนับสนุนมาตลอด
อ๋อ ครับ
มันก็เลยทำให้กติกาโลกดูไม่แน่นอนไปเลยค่ะ
ครับผม แล้วมีเหตุผลอื่นอีกไหมครับ ที่ทางเพจเขาวิเคราะห์ไว้
มีค่ะ ประเด็นที่ 2 ที่ทางเพจชี้ก็คือ เหมือนการโทษปัจจัยภายนอก โดยเฉพาะประเทศเจ้าหนี้นะคะ ทั้งที่จริง ๆ แล้วปัญหาหนี้สินส่วนหนึ่งมันก็มาจากโครงสร้างภายในของสหรัฐเองด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้จ่ายหรือการเก็บภาษีคนรวยในประเทศอะไรแบบนี้นะคะ
อืม น่าสนใจครับ เหมือนกับว่าไปแก้ปัญหาข้างใน แต่ใช้วิธีกระทบข้างนอกแทน
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีอีกนะคะ ข้อ 3 คือ เป้าหมายเนี่ยดูเหมือนจะพุ่งไปที่การสกัดกั้นการเติบโตของจีนชัดเจนมาก
ครับ เห็นจากตัวเลขภาษีที่สูงลิ่วเลย
ใช่ค่ะ 145%นี่ถือว่าสูงมาก ๆ แล้วก็ยังกระทบไปถึงประเทศอื่น ๆ ด้วยนะคะ ที่ถูกมองว่าใกล้ชิดจีน แล้วก็สุดท้ายคืออาจจะมาจากความเข้าใจที่ว่าการค้ามันเป็นเหมือน zero sum game คือมีคนได้ก็ต้องมีคนเสีย
อ๋อ ครับ
ซึ่งทาง TB-Talk เขามองว่าจริง ๆ การกีดกันทางการค้า สุดท้ายมันส่งผลเสียต่อทุกฝ่ายไม่มากก็น้อยค่ะ
ฟังดูเหมือนทาง TB-Talk จะวิเคราะห์ว่า การตัดสินใจครั้งนี้อาจจะมาจากมุมมองของผู้นำคนเดียว หรือกลุ่มเล็กๆ ที่มีเป้าหมายเรื่องการจัดการหนี้กับเรื่องจีนเป็นธงหลักเลยนะครับ
ค่ะ แนววิเคราะห์ก็ไปในทิศทางนั้นค่ะว่าอาจจะเป็นการใช้อำนาจบริหารเพื่อผลักดันวาระสำคัญ แม้จะส่งผลกระทบในวงกว้างก็ตาม
แล้วพอประกาศมาตรการออกมาจริง ๆ ผลกระทบที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงบ้างครับ โดยเฉพาะตัวเลขภาษีที่แต่ละประเทศโดน แล้วทางจีนนี่เขามีปฏิกิริยายังไงบ้างครับ
ตัวเลขภาษีก็น่ากังวลตามที่เราเห็นกันเลยค่ะ จีนโดนไป 145%ไทยเราก็ 36%เวียดนาม 46%มาเลเซีย 24%
อือฮึ
ส่วนจีนเนี่ยเขาก็ตอบโต้หลายทางเลยนะคะ ตามที่บทวิเคราะห์นี้บอกไว้ อย่างแรกคือพยายามวางตัวเป็นผู้พิทักษ์กติกาโลกก็คือไปยื่นเรื่องฟ้องต่อ WTO องค์การการค้าโลก
ครับ
2 ก็คือใช้มาตรการภาษีตอบโต้สินค้าสหรัฐเหมือนกัน แล้วก็มีข่าวเรื่องระงับซื้อเครื่องบินโบอิงด้วยค่ะ
โห เอาคืนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกนะคะ ข้อ 3 คืออำนวยความสะดวกให้คนอเมริกันเข้ามาซื้อของในจีนง่ายขึ้น อันนี้เหมือนเป็นการตอบโต้ทางอ้อมนิดๆ
อ๋อ น่าสนใจครับ
และ 4 คือการเดินสายกระชับมิตรของผู้นำจีนสีจิ้นผิงในอาเซียนเลยค่ะ ทั้งเวียดนาม มาเลเซีย กัมพูชา อันนี้ก็เพื่อตอกย้ำความสัมพันธ์แล้วก็ดูแลผลประโยชน์โครงการ BRI ของจีนด้วยค่ะ
การตอบโต้ของจีนนี่ดูมีหลายมิติเหมือนกันนะครับ ทั้งการทูตเศรษฐกิจ การเมืองในภูมิภาค แต่ว่าประเทศในอาเซียนที่ผู้นำจีนไปเยือนนี่สิครับ ทาง TB-Talk เขามองสถานการณ์ไว้อย่างไรบ้างครับ น่าจะลำบากใจเหมือนกันไหม
ใช่เลยค่ะ ทางเพจมองว่าประเทศเหล่านี้อยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่า หวานอมขมกลืนนะคะ
หวานอมขมกลืน
ค่ะ คือด้านหนึ่งก็อาจจะได้ประโยชน์ แต่ก็กังวลว่าสินค้าจีนที่ส่งไปสหรัฐไม่ได้อาจจะทะลักเข้ามาในตลาดอาเซียนมากขึ้น เหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว
อืม ครับ
แล้วการที่จีนเข้ามาใกล้ชิดมากขึ้น มันก็อาจจะทำให้การวางตัวหรือการเจรจากับสหรัฐในอนาคตมันซับซ้อนขึ้นไปอีกค่ะ
นั่นสินะครับ ดูเป็นสถานการณ์ที่ต้อง balance ดีๆ เลย แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะครับ หลังครบ 90 วันที่ชะลอไว้นี่ บทวิเคราะห์เขาคาดการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อครับ พ่อใหญ่จะหยุดแค่นี้หรือว่าจะเดินหน้าต่อ
ผู้เขียนโพสต์นี้นะคะ เขาเชื่อว่ามาตรการภาษีเนี่ยเป็นแค่เครื่องมือแรก เหมือนเปิดเกม เพื่อดึงคู่เจรจามาที่โต๊ะมากกว่า เป้าหมายจริง ๆ ที่เขาวิเคราะห์ไว้มี 2 ประการหลักๆ ค่ะ อย่างแรกคือ เพื่อหาเงินไปใช้ปรับโครงสร้างภาษีในประเทศ ลดภาษีให้คนอเมริกัน แล้วก็ชดเชยการลดกฎเกณฑ์ต่างๆ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจโดยที่ไม่ต้องไปกู้เพิ่มอีกอะค่ะ
อ๋อ หาเงินจากข้างนอกไปอุ้มข้างใน
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็เป้าหมายที่ 2 คือการสร้างกรอบล้อมจีน ตีกรอบจีนเอาไว้ผ่านการกดดันประเทศที่ 3 ไม่ให้จีนใช้เป็นช่องทางหรือสวมสิทธิ์ส่งออกสินค้าเลี่ยงภาษีที่ตั้งไว้สูงๆนะคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นบทวิเคราะห์ก็เลยมองว่าสหรัฐไม่น่าจะหยุดง่ายๆค่ะ น่าจะเดินหน้าใช้เครื่องมือต่างๆ ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะบรรลุเป้าหมายเหล่านี้
ฟังดูแล้วทิศทางข้างหน้าก็ยังมีความไม่แน่นอนสูงมากเลยนะครับ แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกได้รุนแรงกว่าเดิมด้วย เพราะห่วงโซ่อุปทานสมัยนี้มันโยงใยกันซับซ้อนไปหมด อย่างที่ TB-Talk วิเคราะห์ไว้ อาจจะนำไปสู่ความเสี่ยงเรื่องเศรษฐกิจถดถอย หรือความขัดแย้งที่เพิ่มขึ้นได้เลย
ใช่ค่ะ บทวิเคราะห์มองว่านี่เป็นความท้าทายใหญ่เลย ที่อาจทำให้เกิดการแบ่งขั้วรุนแรงขึ้น แล้วตัวสหรัฐเองก็อาจจะโดดเดี่ยวตัวเองมากขึ้น ผลักพันธมิตรไปอีกฝั่งโดยไม่รู้ตัว ซึ่งเป็นความเสี่ยงระยะยาวเหมือนกันค่ะ
ครับ สรุปจากการสำรวจเนื้อหาของ TB-Talk วันนี้ก็พอจะเห็นภาพนะครับว่านโยบายภาษีของสหรัฐเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยเป้าหมายภายในประเทศ แล้วก็ยุทธศาสตร์ต่อต้านจีนเป็นหลัก ซึ่งกำลังส่งแรงกระเพื่อมแล้วก็สร้างความไม่แน่นอนไปทั่วโลก โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรา ที่เหมือนอยู่ตรงกลางสมรภูมินี้เลย
ค่ะ แล้วก็มีข้อคิดทิ้งท้ายจากบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจนะคะ คือแม้ว่านโยบายแบบนี้อาจจะดูเหมือนผูกติดกับผู้นำคนปัจจุบัน แต่จริงๆ แล้ว แนวโน้มหรือทิศทางแบบนี้อาจจะไม่ได้เปลี่ยนง่ายก็ได้ ถ้ามันมีแรงสนับสนุนจากกลุ่มอำนาจอื่นอยู่เบื้องหลัง หรือว่ามันสะท้อนความคิดความต้องการของชาวอเมริกันจำนวนไม่น้อย
อืม จริงด้วยครับ
คำถามชวนคิดต่อก็คือ แล้วโลกเราจะเจอความผันผวนมากขึ้นไปอีกไหม ถ้าหากผู้นำสหรัฐในอนาคต มีแนวทางที่เข้มข้นกว่านี้ หรือแตกต่างไปจากนี้อีกค่ะ
น่าคิดมากครับ เป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวครับ